สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่แห่งการฟื้นฟู ช่วงเวลาแห่งการพัก ช่วงเวลาแห่งการปลุกพลังตัวเราจากภายในกับ Seven Mantras 7 คาถาปลุกพลังมังกรในตัวคุณ กับผม ธรรมพลศรีสุวรรณพรชดาธรอาจารย์เป็ดนะครับ ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกท่านได้หลับตาลงเบาๆ ด้วยความรู้สึกที่ปลอดภัย วางทุกอย่างไว้ชั่วขณะ แล้วลองดึงลมหายใจยาวๆเข้าออก สัก7คู่ไปพร้อมกันนะครับ หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ3หายใจเข้านับ4หายใจออกนับ4หายใจเข้านับ5หายใจออกนับ5หายใจเข้านับ6หายใจออกนับ6หายใจเข้านับ7หายใจออกนับ7คราวนี้ผมอยากให้หลับตาสงบ แล้วจินตนาการว่าตอนนี้เรายืนอยู่บนหน้าผาที่กว้างใหญ่มั่นคง เรายืนอย่างมั่นใจและปลอดภัย สายตามองไปด้านหน้าเป็นท้องฟ้าเวิ้งว้าง กว้างไกล เราจะใช้มันตรานั้นตะโกนก้องอยู่ในใจอยู่ในหัวของเรา ให้พุ่งออกไปสู่ฟากฟ้า ให้ท้องฟ้ารับรู้ จักรวาลเป็นพยาน เราจะเริ่มต้นจากมันตราที่1ซึ่งผมจะนำกล่าวในระหว่างนั้น ให้ทุกท่านจินตนาการ และก็ว่ามันตรานั้นตามไป ตะโกนก้องให้อยู่ในหัวให้อยู่ในใจ เหมือนปล่อยพลังให้สุดๆออกไปในจักรวาล 30 ครั้งต่อมันตรานะครับ มันตราที่1แม้คนทั้งโลกไม่รักฉัน ฉันก็มีความสุขได้ แม้คนทั้งโลกไม่รักฉัน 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 ฉันก็มีความสุขได้ สูดลมหายใจเข้า3คู่แล้วอยู่กับตัวเองสักพักนะครับ หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ3 Mantras ที่2ประสบการณ์ที่ผ่านมา สร้างคุณค่าอย่างมากให้กับชีวิตที่เหลืออยู่ ประสบการณ์ที่ผ่านมา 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 สร้างคุณค่าอย่างมากให้กับชีวิตที่เหลืออยู่ สูดลมหายใจเข้า3คู่แล้วอยู่กับตัวเองสักพักนะครับ หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ3 Mantras ที่3ทุกคนบนโลกนี้ก็เคยผิดพลาด แค่สถานการณ์และโอกาสแตกต่างกัน ทุกคนบนโลกนี้ก็เคยผิดพลาด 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 แค่สถานการณ์และโอกาสแตกต่างกัน สูดลมหายใจเข้า3คู่แล้วอยู่กับตัวเองสักพักนะครับ หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ3 Mantras ที่4จริงๆแล้วฉันก็เก่งเหมือนกันนะ ที่เติบโตและผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ถึงวันนี้ จริงๆแล้วฉันก็เก่งเหมือนกันนะ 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 ที่เติบโตและผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ถึงวันนี้ สูดลมหายใจเข้า3คู่แล้วอยู่กับตัวเองสักพักนะครับ หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ3 Mantras ที่5เมื่อฉันมีความสุขมากขึ้น ความสำเร็จดีๆก็เกิดได้ง่ายขึ้น เมื่อฉันมีความสุขมากขึ้น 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 ความสำเร็จดีๆก็เกิดได้ง่ายขึ้น สูดลมหายใจเข้า3คู่แล้วอยู่กับตัวเองสักพักนะครับ หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ3 Mantras ที่6แท้จริงแล้วฉันก็ทำได้ทุกอย่างแหละ เมื่อลงมือทำอย่างจริงจัง แท้จริงแล้วฉันก็ทำได้ทุกอย่างแหละ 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 เมื่อลงมือทำอย่างจริงจัง สูดลมหายใจเข้า3คู่แล้วอยู่กับตัวเองสักพักนะครับ หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ3 Mantras ที่7บัดนี้ฉันสามารถสร้างความสำเร็จได้ง่ายขึ้น เพื่อความสุขของฉันและคนที่ฉันรัก บัดนี้ฉันสามารถสร้างความสำเร็จได้ง่ายขึ้น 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 เพื่อความสุขของฉันและคนที่ฉันรัก หายใจเข้าออกยาวๆสัก7คู่นะครับ แล้วกลับมาอยู่ที่ความรู้สึกของตัวเอง หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2หายใจเข้านับ3หายใจออกนับ3หายใจเข้านับ4หายใจออกนับ4หายใจเข้านับ5หายใจออกนับ5หายใจเข้านับ6หายใจออกนับ6หายใจเข้านับ7หายใจออกนับ7ตอนนี้ให้อยู่กับความรู้สึก อยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน ลืมทุกอย่างที่พูดไป อดีตโยนไป อนาคตยังไม่มา อยู่แค่ปัจจุบันกับลมหายใจ รู้สึกกับลมหายใจ ความปรารถนาใด ที่เป็นสิ่งที่ดีงดงาม ความปรารถนานั้นจะสำเร็จ เมื่อศรัทธาและปัญญาบังเกิดขึ้นในตัวของเราแล้ว ก็ประหนึ่งเทพเจ้ามังกร ได้ตื่นขึ้นแล้วในกาย ในวาจา ในจิตใจของเรา ความปรารถนาใด ย่อมสำเร็จทุกประการ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ เจ้าจะได้ทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนา จงศรัทธาด้วยใจเชื่อมั่น และทำทุกวันให้มีความสุข ด้วยปัญญา